สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ทันหุ้นโดย Money Club ค่ะ พบกันได้ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง เมกะเฮิรตซ์ นะคะ แล้วก็ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Money Club รวมถึง Youtube ที่เรากำลังไลฟ์อยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้ค่ะ วันจันทร์ที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นวันจันทร์ที่เปิดตลาดหุ้นเข้ามานะคะ หลังจากหยุดยาวไปถึง สี่ วันด้วยกัน วันนี้ค่อนข้างจะหนาแน่นเลยทีเดียวนะคะ สำหรับตลาดหุ้นไทยเช้านี้ค่ะ ปิดไปช่วงเช้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะคะ เพิ่มขึ้นไป สิบสองจุดเจ็ด จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขายหนาแน่นเลยทีเดียวนะคะ สี่หมื่นสี่พั พันสามร้อยยี่สิบสาม กว่าล้านบาทนะคะ ซึ่งเราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นปัจจัยต่างๆนะคะ ในวันนี้แล้วก็ตลอดทั้งสัปดาห์นี้เลยนะคะ กับคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุนะคะ กรรมการผู้จัดการบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณปิงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ค่อนข้างจะคึกคักเลยใช่ไหมคะ ตลาดหุ้นบ้านเราค่ะ
เอ่อ ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับเพราะว่าช่วงที่เราหยุดกันไปเนี่ย
อืม
ตลาดหุ้นต่างประเทศเขาก็มีการบวกขึ้นมาจัดๆนะฮะ ใช้คำว่าจัดๆได้เลยนะครับ บวกขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ
ค่ะ
โอ้ เอ่อ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เอาประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ วันนี้
ค่ะ
วันนี้เราจะบวกขึ้นมาสักเปอร์เซ็นต์กว่าเนี่ย ผมว่า make sense ครับ เป็นเรื่องปกติ
อืม
ช่วงที่เราหยุดไปเขาบวกเยอะครับ นะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ
ค่ะ อืม แล้วถือว่าการประกาศของเฟดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ว่า จี ดี พี จริงๆแล้วเนี่ยถือว่าหดตัวลงไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็น technical recession แล้วใช่ไหมคะ แต่ทำไมตลาดหุ้นถึงแนวโน้มค่อนข้างดีอะคะ
เอ่อ จริงๆเราสามารถไปย้อนนะเรื่องที่เราเคยคุยกันได้โดยตลอดเลยนะครับ เป๊ะนะครับ เพราะว่าที่ที่แล้วเราก็คุยกันแล้วนะครับว่า เอ่อ เรื่องมันมาตั้งแต่เมื่อ เมื่อการรายงานเงินเฟ้อรอบที่ผ่านมา เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ว่าเงินเฟ้อพีค เงินเฟ้อพีคแล้ว
อืม
ดังนั้น
อืม
จะพีคนะครับ ก็เป็นอย่างที่คาดนะครับ ก็คือการประชุมรายงานผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ออกมาเนี่ย ก็สะท้อนได้ถึงความพีคนะครับ ตลาดก็สบายใจขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็การประชุมครั้งหน้าโอเคแหละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า อาจจะยังอยู่ใน on the table อยู่ แต่ว่าเฮ้ยก็อาจจะขึ้น ศูนย์จุดห้า ได้นะ มันขึ้นอยู่กับ data นะครับ แล้วก็สัญญาณต่างๆออกมาที่ออกมาจากเจโรพาเวลเขาเป็น เขาเป็นอะไรที่เบานะฮะ มันไม่ได้หนักมาก
อืม
ตลาดตีความไปในเชิงเบานะครับ มันก็ มันก็เลยทำให้ตลาดค่อนข้างสบายใจ ส่วนตัวเลข จี ดีพี
อืม
ออกมานี่อาจจะเซอร์ไพรส์ผมนิดๆ เพราะว่า หนึ่ง ติดลบตามคาดนะครับติดลบตามคาดนะครับ ออกมาเนี่ย แต่ว่าเซอร์ไพรส์คือตลาดอ่ะ ไม่ได้ตอบรับในทางลบเลย ตอนแรกผมคิดว่าตลาดจะลงก่อนนะ
อืม
ลงสักประมาณวันพฤหัสวันศุกร์ แล้ววันนี้จะขึ้นเยอะ อ่ะ ที่ ที่คิดไว้นะครับ แต่ปรากฏว่าตลาดไม่สนใจเลยนะครับ
อืม
ผมเชื่อว่าสาเหตุประการสำคัญที่เขาไม่ได้สนใจกับตัวเลข Recession เพราะว่ารู้มาตั้งนานอยู่แล้วว่ามันมีโอกาสติดลบนะครับ รู้มาแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็พอมองไปข้างหน้าเนี่ยเขาก็เชื่อว่าด้วย Recession เนี่ยมันก็ได้ทำให้เงินเฟ้อปรับลดลงมา
อืม
เคลียร์ไหมฮะ แล้วส่วนหนึ่งอ่ะเขาเชื่อว่าไอ้ Recession ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้ Recession ที่น่ากลัวอะไรนะครับ เพราะว่าตัวเลขการจ้างงานทุกอย่างมันยังปรับเพิ่มขึ้นอยู่เลยนะครับ อัตราการว่างงานก็ยังน้อยอยู่นะครับ
ค่ะ
เอ่อตัวเลขการจ้างงานก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
personal income ทุกอย่างยังมีอยู่เลย อย่างนี้มันไม่ได้เรียกว่า Recession หรอก และที่สำคัญถ้าตัวเลขออกมาเป็นแบบนี้เรื่อยๆ
อืม
เดี๋ยวเฟดก็ต้องเพลามือในการขึ้นดอกเบี้ย
อืม
ในการที่จะยุติ คิว ที เนี่ย คือเริ่มมีความหวังกับอนาคต ตรงนี้มันก็เลยทำให้ตลาดมันฟื้น นะครับที่เราสอดคล้องกับที่คิด
อืม
เพียงแต่ว่าดีเลย์นิดนึงตอนแรกผมคิดว่าตลาดจะตกใจก่อนแล้วก็ค่อยชิลแต่ปรากฏว่าเขาจิตใจแข็งแกร่งไม่ต้องตกใจเลยชิลเลย นะครับก็แปลว่าค่อนข้างเป็นไปอย่างที่คิดนะครับภาพบรรยากาศตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจนมาถึงต้นสัปดาห์นี้ที่ตลาดมันจะดีขึ้นมาเหมือนอย่างที่เราคุยกันเลย
อืม
ว่า
ค่ะ
ซื้อตอนไหนก็ซื้อตอนนั้นแหละที่เราคุยกัน
อืม
แล้วก็ลุ้นให้เดือนสิงหาเนี่ยมันเป็นเดือนที่ชิลไงก็จะไปได้เรื่อยๆนะ
อืม ค่ะ แล้ว แล้วคุณปิงมองว่าแนวโน้มแบบนี้ เชิงบวกแบบนี้จะอยู่ต่อไปอีกนานแค่ไหน หรือว่าเป็นระยะสั้นนะคะ
ผมคิดว่าคงคงไม่นานคงแค่เดือนกว่าๆนะครับเพราะว่า
อืม
เอ่อ หนึ่งเหตุผลใหญ่เลยคือสภาพคล่อง มันจะยังแย่อยู่แล้วมันจะแย่มากๆในเดือนหน้า
อืม
นะครับเราต้องอย่าลืมว่า
อืม
แม้ว่าเงินเฟ้อจะพีคเฟดจะพีคใช่ไหมแต่ก็เป็นเหมือนอย่างที่เราได้คุยกันนั่นแหละว่าพีคอ่ะมันไม่ได้หมายความว่า
อืม
เงินเฟ้อพีคมันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยมันจะกลับไปลงนะมันเป็นไปไม่ได้ ปีนี้เนี่ยยังไงก็เฉลี่ยเกินเจ็ดแน่นอน ไตรมาสสี่เนี่ยแม้ว่าเงินเฟ้อปีที่แล้วช่วงไตรมาสสี่มันจะเริ่มมาแล้วแต่ฐานเงินเฟ้อของปีนี้มันสูง เปรียบเทียบกับไตรมาสที่แล้วมันก็ยังไงก็ต้องยังอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ นะครับนั้นเงินเฟ้อพีคคือมันจะไม่ได้กลับไปเก้าแต่มันก็ยังอยู่ แปด เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
อยู่นะครับส่วนเฟดพีคเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเฟดจะเลิกขึ้นดอกเบี้ยเพราะว่า
อืม
พันธกิจสำคัญของเขาก็คือกดเงินเฟ้อลงมาให้ได้ และกว่าเขาจะกดเงินเฟ้อลงมาจริงๆอ่ะมันต้องเป็นปีหน้าต้องเป็นไตรมาสหนึ่งปีหน้าหรือมีนาปีหน้าก็คือ
อืม
เงินเฟ้อปีหน้าจะยังไปต่อแต่ด้วยความที่มีนาปีนี้ฐานมันดีดขึ้นมามากๆมีนาปีหน้าเทียบกับมีนาปีนี้มันก็อาจจะมาอย่างที่เฟดต้องการก็คือต่ำกว่า
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ เฟดต้องการให้เงินเฟ้อไม่ได้มาแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับคือมันต้องมาให้ชัวร์ๆว่าจะไม่เกินสองอ่ะอยู่ที่สองเนี่ยเอาแบบชัวร์ๆมันเลยต้องใช้เวลาไงมันจะไม่ได้เกิดปีนี้
อืม อืม
นะครับก็คือเฟดต้องการให้เงินเฟ้อมาอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ๆก่อนที่จะไม่ขึ้นดอกเบี้ยหรือลดขนาด คิว ที หรือไม่ทำ คิว ที มันต้องชัวร์
อืม
กว่าจะชัวร์ปีหน้าปีนี้ไม่มีทางที่คุณจะได้เห็น สองเปอร์เซ็นต์ ไม่มี ไม่มีทางเลย
อืม
นะครับเพราะมันไม่มีมันเป็นไปไม่ได้ที่เฟดเขาจะชอใช่ไหมนั้นแปลว่าเฟดก็ยังคงเล่นกับเราอยู่
อืม
เพียงแต่ว่าเขาจะไม่ได้เล่นไปมากกว่าที่เราเคยกลัว
อืม
อ่าก่อนหน้านี้เรากลัว ศูนย์จุดห้า เขาก็ขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า เรากลัว ศูนย์จุดห้า ก็ไปจะไปเป็นหนึ่งเงี้ยมันคือมันคาดการณ์ไม่ได้แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเฟดจะทำอะไรนะครับ
อืม
มันก็เลยตลาดจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับ sentiment เรื่องเงินเฟ้อเรื่องเฟดแล้วแต่ตลาดกำลังจะขึ้นอยู่กับของจริงของจริงก็คือผลกระทบที่เกิดจาก เงินเฟ้อที่ผ่านมาผลกระทบการที่ต้นทุนทางด้านการเงิน
อืม
สูงขึ้น นะครับ ผลกระทบจาก หลายสิ่งหลายอย่างที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยกับการที่สภาพคล่องหายโดยเฉพาะเรื่องการ คิว ที มันกำลังจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
นะครับผมก็เลยคิดว่าช่วงนี้เราอาจจะชิลจากเงินเฟ้อพีคเฟดพีค แล้วก็ Recession เนี่ย ตัวเลขออกมาแล้ว เรารู้สึกว่ามันมันมันไม่น่ากลัวอ่ามันเป็นแค่ technical recession ช่วงวันนี้ก็ชิลไง นะครับชิลหุ้นมันก็จะไปก่อน แต่สักพักหนึ่งเราจะเริ่มแล้วว่าเฮ้ยสภาพคล่องหายจริงๆว่ะ
อืม
สักพักหนึ่งราคาบ้านยังคงตกอยู่ เพราะ mortgage loan มันยังพุ่งขึ้นไม่หยุดนะฮะ สักพักหนึ่งเราจะเริ่มได้เห็นกำลังซื้อ เริ่มมีปัญหาจริงๆแล้วในอเมริกา สักพักหนึ่งเราจะเริ่มเห็นกำไรบริษัทจดทะเบียนในอเมริกามีการ
อืม
revise down ลงมาปรับ up downgrade ลงมาอย่างต่อเนื่อง สักพักหนึ่งเราก็จะได้เห็นว่า พี เอ็ม ไอ อเมริกามันจะต่ำกว่า ห้าสิบ คือมันจะมีอีกสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งตัวเลขจะทยอยมาปูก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  เชื่อไหมฮะ
อืม
แล้วมันทำให้เราเกิดความกังวล แล้วก็ผมเชื่อว่า ตัวที่จะทำให้เราแบบผิดหวัง แล้วก็เลิกคิดว่าเฟดเขาจะชะลอการดอกเบี้ยคือเงินเฟ้อออกมาแล้ว มันจะไม่ได้ต่ำอย่างที่เราแบบหวังจะเห็นมากนัก
อืม
แล้วตลาดก็จะเฮ้ยหรือว่าเฟดมันอาจจะไม่ได้ ชะลอการขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆนี้วะ เดี๋ยวมันจะมีคำนี้ออกมาแน่นอน เขาจะเริ่มคิดกันว่าเฟดอาจจะไม่ชะลอ
อืม
เพราะเงินเฟ้อมันไม่ยอมลง คือ peak แล้วก็จริงแต่เงินเฟ้อไม่ลงใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเดือนนี้มันยังไม่มีอะไรหรอก
อืม
แต่พอตัวเลขออกมาปุ๊บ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 เนี่ย เดี๋ยวโทนของตลาดก็จะเปลี่ยนไปเอง เดือนนี้ต้องยอมรับว่ายัง
อืม
ขึ้นนะครับ เพราะว่าด้วยสถานการณ์ที่มันเกิดความไม่แน่นอนที่ผ่านมาเนี่ย คนขายไปเยอะแล้วถือเงินสดเยอะ แล้วคนอยากได้ return อยู่แล้วไง เงินเฟ้อเยอะอย่างนี้คนก็อยากได้
อืม
return ใช่ป่ะก็กลับมาไงตอนเนี้ย กลับมาเล่นก่อน
อืม
ขอเอาก่อน
อืม
แต่สักพักหนึ่งอ่ะ เมื่อเขารู้แล้วว่ามันได้แค่นี้แหละ เขาก็ปาทิ้งเองอยู่ดีอ่ะ นะครับ ก็เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่น่าจะยังดีอยู่
อา
เดือนหน้าต้องเริ่มระวัง ส่วนไตรมาสสี่คือแย่เหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับ
อืม ก็ยังคิดว่ายังแย่อยู่ในไตรมาส สี่ เนาะ
ใช่ ใช่ก็ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะผิดเปล่านะ แต่ว่าที่ผ่านมามันก็พอไปไหวค่อนข้าง in line ตามแผนเลย นะครับ peak ไตรมาสหนึ่ง ขายก่อนสงกรานต์หลังสงกรานต์ไม่ดีนะครับ แล้วจะเริ่มมีเด้งๆสะดิดสะดิ้งบ้างในช่วงสิงหากันยา แต่สุดท้ายแล้วไตรมาสสี่ก็จะแย่นะครับ ครับ
อืม ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเป็นเอาในช่วงนี้ก่อน เดือนนี้ก็ได้ค่ะ อย่างหลังการประกาศออกมาตัวเลข จี ดี พี สหรัฐเป็นแบบนี้แล้ว ในแง่ของตลาดหุ้นคิดว่าตัวไหนถือว่าได้ประโยชน์หรือว่าส่งผลดีต่อสินทรัพย์กลุ่มไหนบ้างอะคะ
เอ่อตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เงินเฟ้อ peak เฟด peak นะครับ recession ก็ไม่กลัวแล้วเนี่ยแล้วเงินมันเริ่มกลับเข้าในตลาดหุ้นในทั่วโลกเนี่ย แปลว่าดอลลาร์เริ่มคว่ำเพราะก่อนหน้านี้คือเงินมันถมไปที่ดอลลาร์เยอะเกินไป
อืม
เงินมันก็กระจายออกนะครับบาทเองก็เริ่มแข็งซึ่งอันนี้ก็ตรงกับที่เราคิดกันนะ
ค่ะ
ดอลลาร์ peak บาท peak โหเป๊ะมากนะครับรอบนี้
อืม
งั้นช่วงนี้ กลุ่มหุ้นที่จะได้ประโยชน์จากการชะลอการอ่อนค่าของค่าเงินบาทมันก็เลยเริ่มดูน่าสนใจ นะครับหรือเงินบาทที่เรารู้แล้วแหละว่ามันมันมาถึงจุดที่อ่อนในระดับเนี้ยนะครับมันอาจจะเริ่มได้เห็นนะฮะการการวกกลับบ้างนิดนึงเนี่ยเราก็ต้องไปเล็งที่กลุ่มนั้นครับซึ่ง ตอนนี้ที่โดดเด่นเนี่ยมันคือกลุ่มโรงไฟฟ้า เพียงแต่ว่าตอนนี้โรงไฟฟ้ามันจะมีปัญหาเรื่องนึงก็คือท่อส่งแก๊สนะครับจากอ่าวไทยนะครับนะครับที่จะยิงเข้ามาโดยผ่านเมียนมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเริ่มมีระเบิดเกิดขึ้น
อืม อืม
นะครับอาจจะเป็นอาจจะเป็นปัจจัยลบสำหรับกลุ่มโรงไฟฟ้าก็ได้อันนี้เลยต้องพักไว้ก่อนนะครับ ถัดมาเนี่ยผมคิดว่ากลุ่มบรรดาพวก พอเงินบาทมันเริ่มดีขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการนำเข้าพลังงานเรา อาจจะนำเข้ามาในราคาที่ลดลงได้ราคาพลังงานบ้านเราอาจจะทรงตัวอยู่ในระดับเนี้ยคือมันคงไม่ได้ขึ้นอะไรมากมายละอาจจะซบๆยิ่งเจอเป็นตัวเลข
อืม
recession ออกมาอีกน้ำมันเองก็ต้องปรับตัวลดลงตามความกังวลเรื่องของ
อืม
global recession นะครับมันก็ต้องเหี่ยวลงมาน้ำมันนะครับงั้นทิศทางของราคาน้ำมันในประเทศมันจะเริ่มดูดีขึ้น พอทิศทางราคาน้ำมันในประเทศเริ่มดูดีขึ้นเงินเฟ้อบ้านเราก็จะพีคด้วยเหมือนกัน อ่าพอเงินเฟ้อบ้านเราพีคแรงกดดันในการที่จะให้กนง.ขึ้นดอกเบี้ยรัวๆเร็วๆก็น้อยลง
อืม
นะดอกเบี้ยในบ้านเราก็จะขึ้นแบบไปแบบ slow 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 life นะครับ ก็มันก็จะดีต่ออะไรกลุ่มการเงินบ้านเราพวก consumer finance
อืม
อ่าพวก consumer finance ก็จะดีเพราะว่าต้นทุนทางการเงินมันไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ สวัสดิ์ เอ็ม ที ซี ผมเลยชอบกับสถานการณ์นี้มากที่บาทชะลอการอ่อนและเริ่มปรับลงมาเงินเฟ้อพีคมันต่อเนื่องมาที่เรื่องการขึ้นดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไปเพราะนั้นกลุ่มการเงินอาจจะดีที่สุด สำหรับตอนนี้นะครับถัดมาเนี่ย
อืม
เอ่อเนื่องจากน้ำมันมันจะชะลอแล้วมันไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นอะไรมากแล้ว แต่ค่าการตลาดยังสูงอยู่ พี ที จี ซึ่งผมก็แนะนำมาโดยตลอดนะมันน่าสนใจมากแล้ว earning มันจะเริ่มเห็นการ turn around ก็น่าสนใจ นะครับ แล้วก็กลุ่มที่ผมคิดว่าถ้าเงินเฟ้อในประเทศมันผ่านจุดพีคไปแล้วจริงๆเนี่ย กลุ่มค้าปลีกอ่ะ มันก็น่าสนใจครับแม้ว่าผลประกอบการไตรมาสสองมันอาจจะเริ่ม
อืม
drop ๆนะแต่ถ้าเงินเฟ้อ peak ไปแบบนี้มันน่าจะ bottom out ไปแล้วเราดูได้จาก ซี อาร์ ซี มันเริ่มมาแล้ว ซี พี เอ็น วันนี้ก็ปรับพุ่งขึ้น นะแปลว่าผลประกอบการมันเริ่มเห็นการ turn turn กลับขึ้นมานะครับซึ่งไอตัวที่มันยังต่ำๆอยู่เช่นพวก ซี พี โอ Makro พวกนี้ Home Pro ผมว่าน่าเฝ้าๆไว้โดยเฉพาะ Home Pro ที่ทาง Earning ดีมากนะครับ ก็น่าเริ่มเก็บนะครับ ถัดมาก็
อืม
กลุ่มพวก Defensive นะครับเพื่อไว้ป้องกันสถานการณ์ในอนาคตเราผมเชื่อว่าครึ่งหลังของปีมันมีเรามีความคาดหวังเรื่องของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เอ โอ ที เอราวัณ เมเจอร์ บี เอช บี ดี เอ็ม เอส บี อี เอ็ม เนี่ยก็เก็บได้ตามธีม Reopen แล้วก็เป็น Defensive ด้วยบางตัว นะครับ
อืม อืม
กลุ่มอื่นๆอีกนะฮะที่น่าจะได้ประโยชน์ในช่วงนี้แล้วเออพวก earning ที่น่าจะเอ่อ turn around กลับขึ้นมานะครับบวก วาย โอ วาย บวก คิว โอ คิว ดี ๆ อย่างเช่นพวก เค ซี อี จริงๆเสียดายนะมันขึ้นมาแรงไปสองวันนี้ถ้าจะเอา เค ซี อี ต้องรอย่อแล้วนะครับ
อืม อืม
ก็ชอบมากๆนะครับเราก็เก็บได้กับ เค ซี อี อื่นๆพวก
อืม
Digital Transformation นะครับ Earning ดีเช่น บี อี แปด นะครับผมก็ยังชอบเหมือนเดิม เอ่อพวก Synnex อ่า Synnex ก็เก็งกำไรได้นะครับ
อืม
Sabina ก็เก็งกำไรได้นะครับ งบน่าจะออกมาดีเหมือนกันนะครับ
อืม อืม ก็ถือว่าดูแล้วแนวโน้มอย่างวันนี้เนี่ยหุ้นกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อย่างที่บอกก็คือถูกเก็งกำไรขึ้นมาแล้วก็ถือว่ามีความน่าสนใจแค่ไหนถ้าพูดถึงกลุ่มนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
เอ่อ ผมคิดว่างบของ เค ซี จะออกมาดีนะครับก็มีจริงแล้วมันมีการทำ preview ไว้แหละนะครับจำไม่ได้แล้วประมาณเท่าไหร่จะร้อยกว่าล้านเนี่ยแหละนะครับ แล้วไตรมาสสามน่าจะเป็นช่วงขาขึ้นของ earning ของเขานะครับ เค ซีอีข้อดีแข็งตอนนี้คือ
อืม
defect มันน้อยลง นะครับแล้วออเดอร์เนี่ยแม้ว่าภาพรวม
อืม
global demand มันจะแย่ลงนะครับตามสถานการณ์เศรษฐกิจทั่วโลกที่มัน drop ลงเนี่ยแต่ว่า ความต้องการใช้รถ อี วี มันยังสูงอยู่แล้ว เค ซี อี เขาผลิตพวก
อืม
ซี บี ซึ่งมันเป็นชิ้นส่วนวัตถุดิบสำคัญของรถ อี วี ไง นะครับก็ออเดอร์มันก็เลยยังยาวยิงยาวได้ยังไปถึงปีหน้านะครับก็ คิดว่าถ้าย่อมามันน่าเก็บนะสำหรับ เค ซี อี นะครับ
อืม
แต่ตอนที่มันไม่ย่อก็ใจเย็นรอก่อนรอก่อน
อืม อย่างวันนี้เนี่ยเดลต้าถือว่าพลังมาแรงมากเลยนะคะกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งราคาพุ่งแรงคราวนี้เนี่ย
ก็เขาพุ่งขึ้นเพราะว่างบ
สามารถลงทุนไหม
เดลต้าพุ่งขึ้นเพราะว่างบมันออกมาดีมากนะครับแล้วก็ถ้าจะเข้าไปเพื่อลุ้นเนี่ยก็
อืม
คือเดลต้าเขาเป็นพวกผลิตพวก power supply อ่ะผมว่ามันเสี่ยงไปนะถ้า
อืม
global demand มันแย่ลงเศรษฐกิจเกิดกันมาแย่ลงครับมันก็จะมีความเสี่ยงเรื่องผลประกอบการอยู่ดี ผมผมไม่ค่อยกล้าครับนะครับถ้าเอาเอา เค ซี อี ดีกว่าเซฟ นะครับ
อืม ก็แสดงว่าคือเดลต้ายังถือว่ามีความเสี่ยงอยู่นะคะ ในกลุ่มนี้
ครับ
อืม แล้วมองแนวโน้มผลประกอบการหุ้นกลุ่มพลังงานที่จะเริ่มมีการประกาศออกมาว่าเป็นยังไงคะ
อ๋อกลุ่มพลังงานดีอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าไตรมาสสามมันก็จะ drop ลงแน่ๆ นะครับกลุ่มพลังงานที่คือเต็มๆอ่ะนะครับอ่าปตทสผได้เรื่องของเอ่อ
อืม
เอ่อมูลค่านะครับมูลค่าของมูลค่าการขายนะครับที่สูงขึ้นมากๆนะครับ ส่วนพวกกลุ่มโรงกลั่นอ่ะแน่นอนได้ทั้งเรื่องค่าการกลั่นนะครับได้ทั้งเรื่องของ stock gain เพียบเลย คืองบจะดีมากๆแต่ไตรมาสสามผมว่าจะไม่ดีแบบนี้นะดังนั้นตลาดราคามันน่าจะตอบรับเรื่องงบที่ดีไปแล้วนะครับมันถ้าจะเอาเนี่ยเอาเพื่อปันผลระหว่างกาลอ่ะผมว่าเอาได้เช่น
อืม อืม
บี ซี พี แต่ที่เหลือผมว่าเฉยๆนะครับ
อืม โอเค แล้วมองเรื่องของ จีนที่ชวนตอนนี้ช่วงนี้เนี่ยค่า พี เอ็ม ไอ ปรับตัวลดลงจะส่งผลกระทบยังไงบ้างในกลุ่มไหนบ้างนะคะ
ก็มองไปในคือมันไม่ดีแน่ๆนะครับ พี เอ็ม ไอ ของจีนออกมาผมว่าต่ำเกินไปนะครับแต่ต้องเข้าใจก่อน <laughs> ว่ามันก็เป็นเอฟเฟกต์จากการที่ล็อกดาวน์แบบเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดอยู่นั่นแหละนะครับอันนี้ก็เอฟเฟกต์ที่ที่มันต้องยอมรับนะครับเพียงแต่ว่า เอ่อ ผมยังเชื่อว่าครึ่งหลังของปีเนี่ยจีนต้องเร่งเครื่องอ่ะถ้าเกิดเขายังอยากเห็น จี ดี พี เขาโตในระดับ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่เขาต้องทำให้ จี ดี พี ไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยโตไตรมาสละ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องอัดทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังคงมีความคาดหวังที่ดีอยู่ครับที่จะได้เห็นมาตรการนะฮะโดยเฉพาะนโยบายการคลังจากจีนในการกระตุ้นออกมาจากรัฐบาลจีน คือต้องยอมรับก่อนว่าตอนนี้ไม่ดี แต่ก็ยังเชื่อว่า
อืม
ไม่ใช่เราคนเดียวที่เห็นว่าไม่ดีรัฐบาลจีนก็เห็นแล้วว่ามันไม่ดีแล้วตอนนี้ปัญหาใหญ่ของจีนก็คือการว่างงานมันกำลังจะสูงขึ้นแล้วก็คนที่จบใหม่อ่ะโอ้โหสิบสองล้านคนเนี่ย
อืม
มันกำลังมีความเสี่ยงเรื่องการหางานนะครับเพราะฉะนั้นมันเขาต้องปั๊มทุกอย่างนะมันก็ได้แต่คาดหวังนะครับว่าให้เขาปั๊มให้ได้นะครับ
อืม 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 แสดงว่ามีความเป็นไปได้ว่าเขาจะผ่อนคลายเรื่องของการล็อกดาวน์ลงไหมคะ อย่าง Zero COVID
เอ่อ
จะลดมาตรการไหม
ผมคิดว่าคงต้องเป็นปีหน้า Zero COVID ไม่ไม่มีทางที่จะเลิกได้ในปีนี้ครับ
อืม ก็ต้องอาจจะหามองหาวิธีการอื่นที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศให้ดีขึ้นด้วยในช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อืม แล้วอย่างประเทศไทยเห็นว่า พี เอ็ม ไอ ปรับเยอะขึ้นเลยทีเดียวถูกไหมคะ
เอ่อ ของประเทศไทยผมยังไม่ได้ดูนะฮะนี้ต้องขออภัยด้วยครับก็
<chuckles>
ไม่เคยดู พี เอ็ม ไอ ของไทยจริงๆแล้วผมผมพลาดมากรอบนี้ไม่ได้ดูตัวเลขเศรษฐกิจของไทยเลย คือตั้งใจว่าจะดูนะเพื่อเอามาไลฟ์วันนี้ตอนเช้าแต่ว่า
อืม อืม
ภารกิจสำคัญนะแต่เท่าที่ได้อ่านคร่าวๆเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจเราดีขึ้นในเกือบทุกๆมิติซึ่งเซอร์ไพรส์มากเพราะว่า
อา ใช
ช่วงเว่ลาที่เราดีขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเราเจอทั้งเงินเฟ้อบ้าบอคอแตกอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ นะครับคือจริงๆว่าหุ้นไทยมันเลยพร้อมบูมอ่ะตอนนี้เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจมันออกมาดีกว่าคาดนะครับดีขึ้นในเกือบ
อา อืม
มิติเลย นะครับ
อืม ก็ถือว่าดีขึ้นในภาคการผลิต แสดงว่ามองแล้วกลุ่มพลังงาน อิเล็กทรอนิกส์ น่าจะไปได้สวยใช่ไหมคะ
เอ่อกลุ่มพลังงานกลุ่มพลังงานไปได้ด้วยงบแต่ผมไม่อยากให้เข้าแต่ถ้าเกิดกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อยากให้เข้า เค ซี อี ถ้าชอบอะไรหนักๆเนี่ยผมชอบเกี่ยวกับพวก
อืม
domestic consumption น่ะ เช่น พี ที จี หรือพวก consumer finance อย่างเช่นสวัสดิ์ เอ็ม ที ซี แบบเนี้ยโอ ซาบีน่าอย่างเงี้ยโอ นะครับหรือพวก digital transformation อย่าง บี อี แปด อย่างเงี้ยโอ นะครับคือเอาได้ครับ
อืม
นะครับ
อืม แล้วถ้าเป็นในกลุ่มธนาคาร อย่างวันนี้ดูเหมือนจะลงด้วยใช่ไหมคะ?
ถ้ากลุ่มธนาคารยังเหี่ยวๆอยู่อย่างเงี้ยยังทำให้เราไม่สบายใจ เพราะมันกำลังสะท้อนได้ถึงความไม่เชื่อมั่นเศรษฐกิจอยู่
อืม
นะครับแปลว่ากำลังซื้อที่เข้ามาเนี่ยมันเหมือนไปแบบเก็บเกี่ยวของถูกเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นมากกว่า นะครับ
อืม สรุปแล้วก็น่าจะเซอร์ไพรส์นิดนึงไหมสำหรับค่า พี เอ็ม ไอ ที่มองว่าเงินเฟ้อเราสูงแต่ว่า พี เอ็ม ไอ กลับปรับตัวดีขึ้น
โดยรวมถ้าโดยรวมโดยรวมตัวเลขเศรษฐกิจเท่าที่เห็นคร่าวๆครับ คือมันน่าจะดีเซอร์ไพรส์แต่ว่าผมพูดมากไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ดูโดยละเอียดอันนี้ต้องขออภัยนะครับ
อืมได้ค่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะคุณปิง
ก็ผมเชื่อว่าตลาดน่าจะดีไปจนถึงประมาณสัปดาห์ที่สามของเดือนนี้นะครับแต่ว่าเดือนหน้าต้องเริ่มระวังเพราะตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆมันจะเริ่มออกมาแล้วเนี่ย ชัดเจนว่า ผลของเงินเฟ้อกับเรื่องที่หลายๆประเทศทั่วโลกเร่งขึ้นดอกเบี้ยรวมไปถึง Recession ที่มันจะเกิดขึ้นความกังวลตรงนี้มันมันจะเห็นผลของมันออกมาเป็นตัวเลขอย่างเป็นรูปธรรมแล้วเนี่ย ผมคิดว่าตลาดไม่ควรตอบสนองในทางที่ดีมากนัก นะครับจริงอยู่ว่าตลาดลงมาเยอะแล้วนะมันน่าจะ bottom out ไปแล้วนะแต่ประมาทไม่ได้นะครับ
อืมใช่
เพราะในช่วงเวลาที่มันเป็น sideway down อ่ะคนตายเพราะว่ามองว่าเป็น bottom out ต้องเป็น bottom fishing มาเยอะแล้วนะครับก็ ยังไม่อยากประมาทนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ระวังพวกบรรดาพวกตัวเลขเศรษฐกิจไว้ก่อนนะครับ
อืมก็อาจจะดีในระยะสามสัปดาห์นี้นะคะ
ใช่สัปดาห์นี้ชิลจัดหนักไปก่อนเลยนะครับ
อ่า อืมก็เหมาะแก่การลงทุนในช่วงนี้นะคะ
ครับ
อืมโอเคขอบคุณคุณปิงมากเลยนะคะสำหรับวันนี้
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ได้ข้อมูลจากคุณปิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุนะคะที่ยังมองเรื่องของ หุ้นอย่างในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อย่าง เค ซี อี ก็ถือว่าน่าสนใจนะคะแล้วก็มองว่าในช่วงเดือนนี้นะคะสำหรับสิงหาคมสามสัปดาห์นี้ตลาดหุ้นก็ดูแล้วน่าจะมีแนวโน้มค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวแต่ว่าหลังจากนั้นก็ควรจะระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะคะสามารถจะติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับปัจจัยต่างๆนะคะรวมถึงเรื่องของทิศทางตลาดหุ้นต่างๆนะคะจากนักวิเคราะห์ต่างๆได้นะคะในรายการรู้ทันหุ้นของเรานะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยแล้วก็พรุ่งนี้กลับมาพบกันเวลา สิบห้านาฬิกาประมาณ สิบห้านาทีนะคะวันนี้ริลิตาลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ